Asean Connect วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับประชากรศาสตร์ในอาเซียนบวกสามค่ะ ฟังดูอาจจะเหมือนเป็นเรื่องวิชาการนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าจากการสำรวจล่าสุดเนี่ยค้นพบว่าประเทศญี่ปุ่นประชากรลดลงเป็นปีที่ สิบสี่ ติดต่อกันแล้ว ในขณะที่เขาก็ยังพยายามแก้ปัญหาสังคมสูงวัยนะคะ ในเวลาเดียวกันค่ะ การสำรวจล่าสุดก็ค้นพบว่าในสิงคโปร์เนี่ยมีคนแต่งงานมากขึ้นนะคะ แต่จะส่งผลบวกหรือผลลบต่อเรื่องประชากรศาสตร์ในสิงคโปร์อย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์เจษฎาสารทองกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ เราจะไปเริ่มที่ไหนก่อนกันดีคะ ญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์คะอาจารย์วันนี้
ไปที่ญี่ปุ่นกันก่อน เพราะว่าปัญหาเรื่องประชากรศาสตร์ของญี่ปุ่นนี่หนักหน่วงเหลือเกินนะครับ ประชากรลดลงเป็นปีที่ สิบสี่ ติดต่อกันแล้วนะ ถ้าดูตัวเลขคุณทิวลิปอาจจะตกใจเลยนะครับ คือมีการสำรวจนะครับ เอ่อ ณ จนถึงเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา ประชากรญี่ปุ่นเนี่ยเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่สอง ล้านคน หายไป แปดแสน คน
ค่ะ
หายไปเยอะมากนะครับ ค่อนข้างน่าตกใจทีเดียวนะครับ แล้วก็อัตราการเกิดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น อ่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็อัตราการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก ล้านคน จะเห็นได้ว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าใช่ครับ
อืม ครึ่งครึ่ง
อัตราการเกิดนั้นไม่สามารถจะไปชดเชยอัตราการเสียชีวิตได้เลยนะครับ เอ่อ พื้นที่ที่ยังมีประชากรมากที่สุดในญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังอยู่ที่กรุงโตเกียวนะครับ ประมาณ สิบสามจุดสองหก ล้านคน ในขณะที่จังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุดคือจังหวัดโทโทริครับ มีประชากรอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คน คือเป็นจังหวัดที่เล็กมากๆนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือคุณทิวลิปครับ เมื่อก่อนเนี้ยทั้งหมด สี่สิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยนะครับ จะมีบางจังหวัดที่ประชากรเนี่ยไม่ได้ลด แต่ว่าตอนนี้ครับ ปรากฏว่าทุกจังหวัดนะครับ ประชากรลดหมดเลยนะครับ ในทุกจังหวัด
ค่ะ
ไม่มีจังหวัดไหนเลยที่ประชากรไม่ลดนะครับ แต่ว่าอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่า ในสัดส่วนของ เอ่อ คนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ ครั้งนี้เราก็ได้เห็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ว่า คนต่างชาติเนี่ยอยู่ในญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับ อยู่ที่เกือบจะ สาม ล้านคนนะ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปี อันเนี้ยมันแสดงออกว่าอะไรครับ คุณ คุณทิวลิป อันที่หนึ่งก็คือว่าจากเดิมที่เรามองว่าสังคมญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสังคม homogeneous society เนอะ คือเป็นสังคมเนื้อเดียวนะครับ เอ่อ เป็นคนญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเราเห็นได้ว่ามีคนต่างชาติเนี่ยในญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างผมไปญี่ปุ่นมาครั้งล่าสุดเนี่ย ผมก็เริ่มเห็นนะ อย่างเช่นพนักงานในร้านสะดวกซื้อเนี่ยเป็นเอเชียใต้นะ เป็นเนปาลนะครับ เป็นบังคลาเทศเนี่ย ถ้าเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าตรงนี้มันเกี่ยวข้องยังไงกับกับคนไทยกับคนอาเซียน อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสก็ได้นะครับที่คนไทยหรือคนอาเซียนเนี่ยจะสามารถเข้าไปทำงานในญี่ปุ่นได้ง่ายขึ้น เราเห็นนะครับอย่างเช่นคนที่ไปเป็น caretaker เนอะคนดูแลพยาบาลคนสูงวัยเนี่ยก็เป็นคนฟิลิปปินส์คนอินโดมากขึ้นนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยในขณะที่ประชากรญี่ปุ่นลดแล้วก็มีการเปิดนะครับให้มีความเป็นสังคมที่มีความเป็นพหุสังคมมากขึ้น
อืม
ก็เป็นโอกาสของคนในอาเซียนที่จะเข้าไปในญี่ปุ่นมากขึ้นครับ
คือถึงแม้ว่าคนที่อยู่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยอาจจะไม่อยากรับคนต่างชาตินะอาจารย์แต่ในทางเศรษฐศาสตร์ในทางเศรษฐกิจและสังคมอะยังไงก็ต้องเปิดรับคนประเทศอื่น
อืม มันเป็นไปไม่ได้ละครับอืม
เข้าไปช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะอาจารย์
ครับแม้กระทั่งการท่องเที่ยวครับคืออ่าผมอยู่ในญี่ปุ่นในช่วงที่ตอนนั้นจะไปญี่ปุ่นเนี่ยของไทยยังต้องขอวีซ่าคนไทยยังต้องขอวีซ่าอยู่เลยนะแล้วก็ไปได้ยากมากดังนั้นเนี่ยกระแสของคนญี่ปุ่นก็ยังมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่าไหร่โดยเฉพาะอ่ะเขาจะบอกเราอย่างเช่นอย่างจีนอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเปิดรับสักเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ครับไม่ได้แล้วนะฮะก็คือว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะต้องต้องเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพราะนี่คือเม็ดเงินหลักเลยที่จะเอามาพัฒนาประเทศนะครับอ่ะทีนี้ข้ามจากญี่ปุ่นนะครับมาดูกันที่สิงคโปร์กันบ้างดูเหมือนจะเป็นข่าวดีนะครับมีการเปิดเผยออกมาว่าตัวเลขของการแต่งงานเนี่ยในข่าวเนี่ยผมชอบมากเลยอ่ะเขาบอกว่า uh, wedding bells were were busy ringing in twenty twenty-two คือ
<laughs>
อ่ากระดิ่งแต่งงานเนี่ยโอ้โหมันสั่นบอกว่าแล้วก็บอกว่ามีอ่าคนนะครับคู่นะคู่แต่งงานเนี่ยสูงถึง สองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า คู่ said I do last year ก็คือบอกว่า
อืม เข้าพิธีแต่งงานกันปีที่แล้วค่ะ
แต่งงานนะครับอาจยินดีเข้าพิธีแต่งงานนะครับเมื่อปีที่แล้วซึ่งมันสูงกว่าปีก่อนหน้านะครับปีก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพันสาม สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพัน นะครับสามร้อยยี่สิบเก้า คู่นะฮะอันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า คู่คือสำหรับสัดส่วนของสิงคโปร์ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับในขณะที่อัตราส่วนของการหย่าร้างก็น้อยลงเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสองเนี่ยนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด คู่นะครับในขณะที่ปีก่อนหน้านั้นสูงถึง เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ คู่ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าแต่งงานเพิ่มหย่าร้างลดฟังดูแล้วดูเป็นสิ่งที่น่าจะดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูไปดูเหตุผลที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มีการไปสัมภาษณ์นะครับอย่างคนที่ทำเกี่ยวกับ
น่าจะดีค่ะ
wedding planner เขาบอกว่าสาเหตุที่มาแต่งกันในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เยอะเนี่ยเพราะมันอั้นมาจากช่วงโควิด
อ
สิบเก้า
ื ม
คือช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยคนไม่อยากจะแต่งงานคือถ้าจะแต่งงานก็จะชะลอไปก่อนเพราะว่าไม่สามารถจัดงานปาร์ตี้ได้ไม่สามารถจะจัดงานแต่งงานได้นะครับก็เลยอั้นเอาไว้แล้วก็มาชะลอใช่ก็มาชะลอในช่วงนี้นะครับเอ่อซึ่งนั่นส่งผลต่ออะไรด้วยรู้ไหมครับคุณทิวลิปก็ทำให้อัตราการมีลูกเนี่ยอาจจะน้อยลงไปด้วยเพราะเพราะตอนนี้เท่ากับว่า
อา อั้นมาสองสามปี อืม มีลูกช้าลง
ถูกต้องครับ มีลูกช้าลงนะฮะ คือตอนนี้ถ้าไปดูเรื่องของ เอ่อ ค่าเฉลี่ยนะครับ สำหรับอายุสำหรับการแต่งงานเนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างของผู้ชายเนี่ยนะครับ ของสิงคโปร์เนี่ย ตอนนี้อายุเฉลี่ยที่เข้าสู่การแต่งงานเนี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดเจ็ด ปี ถ้าเปรียบเทียบกับ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่ง ปี ผู้ชายเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ แต่ผู้หญิงนะครับ ซึ่ง ซึ่งเขาจะเป็นคนตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นมาอย่างมากครับ จาก สิบ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด ปีนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสาม ดังนั้นเนี่ยยิ่งอายุการเข้าสู่การแต่งงานเนี่ยเลทขนาดเนี้ยโอกาสที่จะมีลูกเนี่ยก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกนะฮะ
อืม
ทีนี้เรื่องของการหย่าร้างก็น่าสนใจคุณทิวลิปครับ เขาบอกว่า อัตราการหย่าร้างเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าไปเทียบระหว่างมุสลิมกับนอนมุสลิมเนี่ยเขาพบว่าอัตราการหย่าร้างเนี่ยของคนที่เป็นนอนมุสลิมเนี่ยจะน้อยกว่า เพราะอะไรครับเขาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการแก้กฎระเบียบนะฮะในเรื่องของกฎหมายที่สอดคล้องกับชาริอะห์ลอหรือกฎหมายชาริอะห์เนี่ยทำให้ต้องมีการปรับเรื่องของระบบต่างๆทำให้การหย่าร้างเนี่ยนะครับมันมันทำได้ยากอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> ก็เลยทำให้การหย่าร้างเนี่ยน้อยลงกลายเป็นเหตุผลทางเทคนิค
อืม ก็อั้นมา
<laughs> กลายเป็นเหตุผลทางเทคนิคนะฮะเหมือนการทำ
อันนี้คือสิงคโปร์นะอาจารย์ คืออั้นมาใช่ไหม
ใช่
เออ
ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยการหย่าร้างต่ำการแต่งงานสูงเนี่ยมันเป็นเหตุผลเชิงเทคนิคหมดเลยนะฮะในในช่วงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทีนี้มันมีอีกข้อนึงที่น่าสนใจคุณทิวลิปเขาไปสำรวจด้วยนะคืออันนี้ก็น่าสนใจว่าในหน่วยงานของสิงคโปร์เนี่ยนะครับเขามีเขามีหน่วยงานเลยอะครับที่มาดูแลเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับเรื่องของการแต่งงานแล้วก็การหย่าร้างเลยครับเอ่อจะเป็นหน่วยงานที่เอ่อเป็น
อืม
report นะครับที่ชื่อว่า Statistics on Marriages and Divorces Report ก็คือว่าจะเป็นรายงานออกมาหนึ่งฉบับเลยเกาะติดเรื่องของการแต่งงานและการหย่าร้างเลยออกมาทุกปีนะครับอยู่ภายใต้สำนักงานสถิติของเขานะอันนี้คือมีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยอ่ะ
เกาะติดเรื่องนี้อย่างเดียว เออเราเราไม่เคยเห็นสถิติประเทศไทยนะ แต่มันคงจะมีแหละ แต่ของเราไม่ได้แบบว่าเป็นข่าวขนาดนี้นะ
ไม่ผมว่าไม่มี อาจจะไม่ได้ทำออกมาเป็นรายงานแบบเป็นชิ้นๆแบบนี้แต่ว่า
ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเปรียบเทียบแต่งงานกับหย่าร้าง
มันมันเอามาวิเคราะห์ ใช่มันเอามาวิเคราะห์ได้แล้วมันมันละเอียดมากคุณทิวลิปมันละเอียดมากนะครับละเอียดถึงขนาดที่ว่า เอ่อเขาไปดูเรื่องของอ่ะอย่างเช่นนะครับเอ่อการหย่าร้างเนี่ยนอนมุสลิมกี่คู่มุสลิมกี่คู่สาเหตุมาจากอะไรนะครับเรื่องของสาเหตุเนี่ยก็ก็น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าสำหรับ non Muslim marriages เนี่ยก็คือว่าคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนาะนะครับเอ่อที่หย่าร้างกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอันที่หนึ่งคือ unreasonable behavior คือรับพฤติกรรมกันไม่ได้
อืม อืม
รับพฤติกรรมกันไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเอ่ออยู่ห่างกันจากช่วงโควิด
อืม
เหมือนกับว่า
ค่ะ
อาจจะต้องต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
รักษาระยะห่างจนต้องแยกทาง
ใช่นะครับแต่ถ้าเป็นของกลุ่มที่เป็นมุสลิมนะครับสาเหตุหลักเลยอันดับที่หนึ่งคือ infidelity ครับคือการนอกใจ
อืม
อันนี้จะเป็นสาเหตุหลักเลยของกลุ่มที่เป็นมุสลิมนะรองลงมาคือเรื่องของ financial problems ก็คือเรื่องของอ่าเรื่องของการเงินนะฮะดังนั้นเนี่ยคือคือเห็นอย่างนี้แล้วเออน่าสนใจเนาะคือ
กับค่ะ
report เล่มหนึ่งของเขาที่ว่าด้วยการแต่งงานและการหย่าร้างเนี่ยมันเห็นอะไรในมิติทางสังคมศาสตร์ในสังคมเขาในประชากรศาสตร์เขาเยอะมากครับ
จริงจริง กำลังกำลังคิดว่าถ้าเกิดประเทศไทยจัดสำรวจแบบนี้อาจารย์อาจจะต้องมีแผนสำรวจเรื่องการมีภรรยาน้อยด้วยนะ <laughs> เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเพราะมันอยู่ในวัฒนธรรมเรานะอาจารย์
ก็เป็น culture หนึ่ง ไม่ไม่แต่คุณคุณ คุณทิวลิปแต่ว่าจะว่าไปนี่
คือไม่ได้ชอบนะแต่มันมันมันอยู่อ่ะมันมันฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมเรา
ผม นี่ แล้วแล้วชื่อเสียงแบบนี้นะครับคุณทิวลิปทราบไหมอ่าผมคุยกับเพื่อนที่เป็นคนมาเลเซียคนสิงคโปร์นะคนบรูไนนะเวลาเขาบอกว่าสามีเนี่ยบอกว่าจะมาดูงานที่เมืองไทยหรือมาทำ
ดูงานอะไร
business ที่เมืองไทยมา business ที่เมืองไทยเนี่ย
<laughs>
ภรรยาจะไม่สบายใจและไม่อยากให้มาเลยอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เคยเคยเป็นข่าวด้วยนะครับว่า
อ่า อ่าจำได้จำได้อาจารย์เคยเล่าในรายการนะอาจารย์
ว่าอ่า คนคน ใช่ใช่คนมาเลเซียคนคนสิงคโปร์เนี่ยจะไม่สบายใจเลยเพราะว่าอ่าลักษณะวัฒนธรรมการมีภรรยาอีกภรรยาที่สองหรือว่ามีมีมีบ้านน้อยเนี่ยนะครับเอ่อเป็นสิ่งที่เขามองว่าเป็นเป็นเรื่องปกติของสังคมไทยนะดังนั้นเนี่ยการที่มีอ่ามีมาการมาดูงานบอกว่ามาดูงานมาทำ business ที่เมืองไทยเนี่ยภรรยาในสิงคโปร์แล้วก็อ่ามาเลเซียจะไม่สบายใจเลยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมนะแต่ว่าอันนี้คือชื่อเสียง
<chuckles> อันอันเนี้ยนะอาจารย์มันน่าสนใจนะคือคนอาจจะมองว่าโทษฝ่ายชายอย่างเดียวแต่ในอีกมุมหนึ่งผู้หญิงที่รู้ว่าฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้วแล้วก็ยังยินดีที่จะมีความสัมพันธ์กันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะอาจารย์มันอยู่ในสังคมไทยด้วยบางคนเขามีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้อะไรอย่างเงี้ย
และ image อืม ครับ อืม มันมีหลายปัจจัยคุณทิวลิปอ่าผมมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของอ่าเรื่องเงินอ่าเรื่องของปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่มันมีอีกหลายเรื่องครับมันมีมันมีเรื่องของอย่างเช่นการช่วยเหลือในมิติอื่นๆความอ่าสบายใจเห็นอกเห็นใจหรืออะไรแบบเนี้ยครับผมว่าการที่จะมาคุยเรื่องเนี้ยนะครับว่าอ่าเรื่องวัฒนธรรมการการมีภรรยาที่สองนะหรือว่าอ่าการ
สามสี่ห้า
การแต่งงาน การแต่งงานแล้วหย่าร้างเนี่ยผมว่ามันมันมีมันมีปัจจัยที่คุยได้อีกเยอะแล้วก็มันคงไม่อย่างที่ขนาดเราเห็นนะอะอย่างเงี้ยอย่างที่การสำรวจมาเนี่ยมันยังมีหลายปัจจัยเลยมีการนอกใจมีเรื่องปัญหาการเงินมันมีเรื่องของการเข้ากันไม่ได้มันมีหลายปัจจัยครับ
<chuckles> อ่า ค่ะ อืม อืม อืมเอาละค่ะอาจารย์ก็คือฟังดูคำว่าประชากรศาสตร์อาจจะฟังดูเครียดๆแต่แกะลงไปจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมิติของวัฒนธรรมมีเรื่องสังคมศาสตร์อะไรเยอะแยะนะคะอาจารย์น่าสนใจมาก
ความสัมพันธ์ครับ relationship ครับ
เดี๋ยวถ้าประเทศไทยมีสำรวจแบบนี้เมื่อไหร่เราอาจจะต้องมานั่งแกะกันวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
น่าสนใจครับ ครับยินดีครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเรื่องประชากรศาสตร์ในสิงคโปร์ในญี่ปุ่นนะคะจริงๆแล้วก็บ่งบอกอะไรหลายๆอย่างในประเทศไทยเนี่ยเวลามีการสำรวจจริงๆเราก็น่าจะมาวิเคราะห์เหมือนกันว่ามันบ่งบอกเรื่องวัฒนธรรมเรื่องนิสัยการแต่งงานนิสัยการสร้างครอบครัวของเราได้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชมและนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ